ทาทา ชีส ชีส ไอ้อ้วน บ๊ายบาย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  บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว ตบมือ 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 สวัสดี ไอ้อ้วน ชีส ไอ้โบเลีย Sit down, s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 it down. ขาทา Sit down ก่อนเร็ว Sit down. โบเลีย โบเลีย sit down. โบเลีย